โซนนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีแบรนด์ที่แนะนำกัน
เป็นไงเตรียมตัวยากไหมหลายๆคนเห็นว่าต้องเรียน
ก็ยากครับเพราะว่าการยิงธนูยากมากแต่ว่าคือตอนนี้เราก็ฝึกมาประมาณนึงจน
อย่างนะครับ แบรนด์ Try to Talk นะครับนี่เป็น streetwear สุด cool นะที่เรามาแนะนำกันนะครับหรือจะเป็นแบรนด์
แล้วเรากำลังจะแข่งลงแข่งยิงธนูครับ
The Story เขาเป็นเสื้อ
ก็แข่งพรุ่งนี้
เป็นไงเราเรียนเราถนัดไหม
ลุคสบายแต่แฝงความสุขไว้ใน detail สินค้าในแต่ละชิ้นนะครับแล้วก็จะมีแบรนด์แบบ
ก็คือธนูเนี่ยเป็นกีฬาที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะแต่ว่าตอนนี้เราใช้เวลาฝึกประมาณ6 เดือนเราก็แบบ
Addict Addict ที่อยู่ตรงนี้ แถวนี้ครับ นี่คือ Addict
เริ่มรู้วิธีเริ่มรู้การยิงวิธีการยิงอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรายิงดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
นี่ หรือที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะฮะนี่คือ Addict นะฮะซึ่งท่านผู้บริหารจาก
ก็โอเคใช่ไหมเราการแข่ง
ก็บอกมาแล้วว่าตอนนี้กำลังฮิตมาก
โอเคครับโอเคครับ
นี้ตื่นเต้นไหมแข่งจริงจัง
ที่เกาหลีนะครับเนื้อผ้าใส่สบายมากๆที่ผมบอกว่าผมไม่ฟรีเลยนะครับ
ก็ตื่นเต้นนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าบรรยากาศจะเป็นไงเพราะว่านี่เป็นสนามแรกที่ลงแข่งครับ
ให้มาแล้วก็ต้องให้เลยนะครับ นี่คือแบรนด์ Addict นั่นเองนะครับผมที่เรามาแนะนำกันก่อนนะพี่ฟ้าครับ
อะไรนะครับ
อันนี้ก็เป็นแบบแนว smart casual นะครับ
อะไรนะครับ
แบรนด์ผู้ชายสามารถดูได้ตั้งแต่ด้านในเลยฮะ
คาดหวังยังไงบ้างหวังยังไงบ้างในการแข่งเนี้ย
ยันถึงตรงนี้เลยนะฮะทุกท่านครับ
อ๋อก็คือเราก็ไม่ได้คาดหวังแล้วก็
ถือว่าเป็นช็อปอีกหนึ่งช็อปที่ใหญ่มากๆนะฮะเข้ามาดูกันได้
เรารู้สึกตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าเหมือนกับว่าการแข่งขันเนี่ยเรา
จบจากเสื้อผ้าผู้ชายเราไปดู Women Zone กันดีกว่านะครับด้านนี้เลยครับผม
เน้นไปทางเก็บบรรยากาศแล้วก็ เก็บประสบการณ์เลยเพราะว่ามันต้องใช้ในการถ่ายในเรื่องถ่ายทำในเรื่องใช่ครับ
และนี่ครับ ด้านนี้ก็คือ
อ๋อไม่ต้าเหนิงไม่ได้มาอยู่แล้วเพราะว่าต้าเหนิงไปอีกงานหนึ่งครับผมติดงานอีกงานหนึ่งครับ
Women Zone นั่นเองนะฮะก็จะประกอบไปด้วยหลากหลายแบรนด์นะฮะอย่างที่บอกว่า ทางเอแลนด์ที่มาเปิดเนี่ยเขารวบรวมไว้กว่า 74 แบรนด์ดังนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
และนี่ก็คือมีแบรนด์แนะนำอย่างแบรนด์ Try to Talk เป็น streetwear นะอ๋อ
ก็เจอ กันเรื่อยๆครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ เราอยู่ในช่วงที่แบบว่าเวิร์กช็อป
Try to Talk เนี่ยเป็นด้านนู้นไปแล้วถ้าแบรนด์ผู้หญิงต้อง Rocket Lunch ครับลองมาดูกันได้โซนเหล่านี้นะฮะ
โปรเจกต์ S อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเจอกัน บ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าใช่เจอ เราทำงานแล้วก็หลังทำงานก็มีไปกินข้าวกันไปอะไรกันนี้ปกติ
Rocket Lunch นะฮะแล้วก็มีอีกหลายแบรนด์นะฮะ ก็ Rocket Lunch เนี่ยจะเป็นแฟชั่นเสื้อผ้าที่โดดเด่นด้วยการผสมผสานสีและการออกแบบที่ไร้โลโก้ใครที่ชอบเสื้อผ้าแบบแนวสไตล์เรียบๆเนี่ยลองมาดูกันได้
ไม่มีปัญหาอะไรครับ ใครครับ
Rocket Lunch นะครับผม อีกทั้งนะฮะเคยได้ร่วมใน Seoul Fashion Week ด้วยใส่แบบนี้ใส่แบบแบบเลยนะฮะทุกท่าน
ใครครับ
แล้วก็จะมีแบรนด์อย่าง Among 3.3 Field Trip นะฮะซึ่งเป็นแบรนด์หลักนะฮะของ A-Land ซึ่งมีสินค้าหลากหลายนะครับตอบโจทย์ด้วยการ
ไม่แน่ใจอันเดี๋ยวรอผมเห็นรูปแล้วเดี๋ยวผมมาตอบอีกทีแล้วกันครับ ครับ
mix and match ของสาวๆ
ตัวมีแบบไปไหนมาไหนกับสาว
ได้ทุกลุคเลยนะครับ สามารถมาดูกันได้
ก็ไม่มีนะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาไปก็ไปกับต้าเหนิงตลอด
นี่แค่มองแบบผ่านๆตาเปล่าเนี่ย เราจะเห็นหลากหลายสไตล์หลากหลายแบบจริงๆอย่างอยู่ที่คุณนะฮะ
เดี๋ยวผมเห็นรูปเดี๋ยวผมจะมาตอบ
เราเป็นผู้จัดการหรือเปล่า
เลือก mix and match กันให้ดีและสินค้าทุกชิ้น
ไม่แน่ใจเลยครับผมเดี๋ยวต้องรอเห็นรูปก่อนครับ
ราคาไม่แพงด้วย ลองมาดูกันนะครับต่อไปเราไปดูเป็น lifestyle zone กันต่อดีกว่า
ส่วนตัวมีกังวลไหมคะเวลาจะไปไหนกับใครอะไร อย่าง
ไม่ค่อยกังวลครับเพราะว่าเราค่อนข้างเปิดเผยกับต้าเหนิงอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือทุกคนเขาก็รู้กันถ้าสมมติว่า
ทางด้านนู้นนะฮะ ตามเลยดีกว่านะครับ อย่าลืมนะครับตอนนี้โบอยู่ที่ร้านเอแลนด์นะฮะชั้น 2 สยามเซ็นเตอร์นะครับผมสามารถตามไปเจอกันได้
เห็นรูปผมไปเดินกับใครก็น่าจะเป็นเพื่อนไม่ก็เป็นแบบคนดูแลอะไรมาแต่ว่าผมยังไม่เห็นรูปเดี๋ยวต้องรอเห็นรูปก่อน
กลัวน้องจะเข้าใจผิดไหมคะ
นะครับมีเครื่องดื่มให้บริการอยู่
อะไรนะครับ
กลัวต้าเหนิงจะเข้าใจผิด
เฉพาะวันนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือ lifestyle zone นะฮะ
ไม่น่านะครับ เพราะว่าก็คุยกันทุกวัน
ในโซนนี้เนี่ยเขาก็จะมีนะครับสินค้าไลฟ์สไตล์เยอะแยะมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นครีม
ไม่มีครับไม่ มีคนที่พิเศษกว่าต้าเหนิงหรอกครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าในรูปนั้นเป็นใครอะไรเงี้ยใช่
นะฮะเป็นอุปกรณ์จุกจี้ใช้ในออฟฟิศหรือว่าจะมีเป็นพวกเกม เป็น ของที่เรียกว่าสร้างสรรค์นะเป็นของไอเดียเยอะแยะมากมายบางแบรนด์ก็เอามาจากประเทศญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันนะครับ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับครับ
อย่างแว่นอย่างเงี้ยดูสิฮะ
ก็เราก็จะบอกส่วนใหญ่ว่าเราไปไหนไปทำอะไรอะไรอะฮะแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงไปกับผู้หญิงนี่ไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ไปไหนกับผู้หญิงสองคนอะไรเงี้ยครับ
ขอลองก่อนนะครับ โอ้โห มันใช่ นี่คือสไตล์แบบเอแลนนะครับผมลองดูก็ได้เดี๋ยวผมแนะนำหน่อยดีกว่าแบรนด์ตรงนี้เนี่ย
ครับ ก็มีปนๆกันแต่ว่าคือมันน้อยมากที่เราจะไปเดินกับเพื่อนผู้หญิงสองคนอะไรเงี้ยครับ
จะมีทั้งของผู้ชายและก็ของผู้หญิงนะครับแบรนด์เช่นแลนด์บริซึมนะครับแบรนด์
ครับ
Cos RX นะฮะและอย่างที่ผมใส่อยู่นี้นี่ก็คือ NYDK ที่บอกว่าเป็นแว่นที่ฮิตมากที่เกาหลี
อันนี้ยังไม่แน่ใจเพราะยังไม่เห็นรูปครับผม เดี๋ยวต้องรอเห็นก่อนครับ